สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำแบบฝึกทักษะภาษาไทยกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนไม้หันอากาศตามรอยประ สระอะ มีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ ไม้หันอากาศจะอยู่บนพยัญชนะ เรามาฝึกเขียนไปพร้อมกันค่ะ เด็กๆดูวิธีเขียนและลากเส้นไปตามคุณครูได้เลยนะคะ ให้เด็กๆเริ่มจากส่วนหัวก่อนนะคะ ลากเป็นเส้นตรงโค้งลงมานะคะ คล้ายๆกับสระอะ แต่มีอยู่ตัวเดียวนะคะ เรามาดูวิธีเขียนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลากส่วนหัวเป็นเส้นที่หนึ่ง และลากตรงส่วนท้องนะคะ เป็นเส้นที่สอง เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ